เรื่อง
อือหือ โอ้
อ้าว
โอ้โห พลาดไปแล้วโดนสวนมาแรงพอสมควร จ่าย1และ3แน่นอน5จะตายไหมเนี่ยไม่น่าเฮ้ยหรือตายวะ
ตายครับตายตายครับ
โอ้ตายโอ้โหชนะ
ตาย ตัวจริงฮะ
ฮะเปลี่ยนเซลล์เข้ามา
ไม่เปลี่ยนไป
เดี๋ยวด่านนี้มัน dramatic ได้เด้อ
ใช่ ผมว่าไม่ได้ดูอ่ะ
<laughs> ไม่มากครับแต่ติด spark อยู่ฮะ
ใช่ฮะแต่ทำยากมากนะ dramatic ต้องติด
ใช่ฮะอุ้ยแล้วนี่
ต้องเยอะ5 เฮดใช่ไหม
ตายมั่งโกฮังตายมั่ง
เฮ้ย
อ๋อยังรอดอยู่ฮะ
นี่เป็นนักขึ้นอะไร
เอาไม่โดนด้วยได้อย่างนี้
อะไรเนี่ย
ไม่ได้อีกที
โอ้จะเอา dramatic เลยปิดไม่ได้เฉย
ได้ด้วย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
skip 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 จะเอา dramatic ฮะไม่ดู dramatic กันฮะวันนี้โอ้โห
โอ้ อีโดเรมอน fanboy ฮะไม่ทำให้
เอาเรื่องเอาเรื่อง
แฟนๆผิดหวังฮะ
สุดยอดฮะโอ้พยายามเต็มที่มากเลยโดราเอมอน fanboy
อือฮึ
เฮ้ยผมชอบมากเลยฮะ dramatic นี้ ไม่นะ เซลบอกอะไรกันเนี่ยทำไมมันใหญ่กว่าของฉันล่ะ
โหแล้วหน้าเซล
เหมือนในมังงะเลยมังงะก็น่า
ใช่
เด็ดเลยฮะ
อือฮึ ก็เป็นไอจีโดเรมอน fanboy นะเข้าสู่รอบต่อไปไปเจอกับกวางตุ้งนะฮะ
สุดยอดฮะเราชนะไปอย่างสวยงามด้วย dramatic ฮะวันนี้เป็น HiLight แน่นอนฮะ
ใช่ฮะ
โอ้ย ซุปเปอร์แดชเข้ามานะฮะตอนบล็อกโดนบล็อกโดนพันนิกฮะ
โดนบล็อกแมน
อือฮึ
โอ้โห
อืม อืม อือฮึ จะ comeback ได้ไหมเนี่ยเทนชินฮัง
เป็นไปได้นะฮะโค้ชเขาเอาเป็นทางทีมทางเกียร์3ตลอดฮะ
อือฮึ อืม
เริ่มแล้ว
อืม
เอาเรื่องฮะ
เอาติดอ้ายจะดักกันลัด้
เอา โอ
เออ
ได้อยู่
โอ้ได้ด้วย
เรื่องเอาเรื่อง
อุ้ยได้ด้วย เอาละครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่พลังของกัปตันครับ
อือฮึ
ใช่ฮะกัปตันอะไรฮะ
กัปตันเชอปรางครับ
อ๋อฮะโอเคครับ ยอดฮะ พลังแห่งความรักฮะ
อ่าฮะ
มาถึงรู้สึกครับ
เอา โอ้
เอ้ย
challenge นี้อะไรกัน
โอ้โห ห่าง
เฮ้ย
อันอยู่แวนดิทันติ้งโอ้ไม่ทันนะ
ปังนี้ปังนี้
เอาเรื่อง
เอ้ยตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โแล้ว Super Dash นะมีสิทธิ์เดียวฮะ ก็นักมวยไม่เคยทำนะ
แล้วโดด super dash ทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็โดนทุกครั้งด้วย
ใช่ฮะอะไรกันเนี่ย
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้
โอ้
ย
ไอ
ไอ้
เกตไม่พอให้ปั๊มฮะ แล้วเจ้าสื่อหรือเปล่าไม่ฮะ
ไม่ดีครับรอคราวหน้าครับ
อ้าว อะไรกันเนี่ย
ครับ
โอ้
โอ้ถ้าเขามีนี่เขามีฮิต3ตัวนี่จะเกิดอะไรขึ้น
ก็จะมีที่3ตัวฮะ
ถอยระยะมาถอยระยะมาอุ้ยมั่ว
ดีดี ดีครับสิ่งที่สอนไว้โถเสียดาย
จานโก้แม่งมั่วจานโก้แม่งมั่วแม่งแอลรัว แม่ง มั่วแม่งฟุกชนะแม่งมั่ว
โอ้จานโกมั่วเฉยเลยฮะ
โอ้จานโก้มั่วครับ โอ้
โอ้ชิโด
เหลือสามไอ้ แย่มากฮะ
โอ้โหไม่
โอ้กวาดไม้ฮะยังไม่หยุดอีกอ่ะ
ให้เขาเล่นเลยไม่ให้เขาเล่นเลยนะ
ใส่แย่ฮะ
โอ้โห
นี่แหละ แต่ที่ผมบอก เขาชอบทำร้ายคนอื่นนะ เชื่อผมหรือยังนี่ไงทำร้ายนี่
ใช่ฮะ
วันก่อนเนี่ยเขาไปเล่นกับทางวิสเปอร์นะฮะในห้องของ ลิงแมทนี่แหละแต่ว่าเขาอยู่ใน Discord อีกห้องหนึ่งฮะ ก็คือพอเขาเล่นเสร็จปุ๊บเขาก็เข้ามาใน Discord ผมแล้วเขาบอกว่า เก็บ perfect วิสเปอร์มาได้แล้ว
โอ้โห
อารมณ์เหมือนทอยวันก่อนเลยอ่ะ
โอ
คือ้ไปไล่ perfect บ้านเขาแล้วก็แบบ เข้า Discord มาอวด แบบแย่ฮะไอ้พวกคนเลว
แย่แย่แย่มากแย่มากผมไม่ชอบคนแบบนี้
อย่าไปพากเลยฮะเวลาแอคบุกเนี่ยนะ
อ้าวปรับพลาดอย่างนี้เรียบร้อยเลย
ดักปรับได้นะโห
โหแล้วไม่อยู่กับเราแน่ๆฮะจีเลนไม่น่าจะ drop combo ฮะถึงตายฮะนี้
ใช่ ร้อยวันพันปีไม่เคย drop หรอกฮะ combo เนี่ย
ตอนนี้เป็นโมโหได้อยู่นะฮะ
อือฮึ อือฮึ
เอาโบลี่เข้ามาแล้วเปลี่ยนเบบี้เข้ามาเพราะเขาตั้งใจจะเอา โบลี่ไว้เป็น anchor อยู่แล้วนะฮะ
อือฮึเก็บเกมแรกไปเลยหรือเปล่าฮะโมโหใช่ไหมกะ
แล้วเดี๋ยว
โอ้โหแล้วนี่ 6M ได้
โอ้เรียบร้อยครับแบบนี้
อือหือ
โดนขั้น3แน่ๆ
อือหือว้าว drop combo ไป
เอ้าหลุด
ไว้
แลกกันเฉย
โอ้โห โอ้โห auto collect ไอ้มัน ผิดข้างครับเมื่อกี้แล้วตายเลยฮะ ส่งผลให้ตายเลยฮะ
ใช่ฮะตาย
UI
โอ้ยมันแรงฮะมันแรงมาก
โอ้โหตัดสินใจจ่ายหนึ่งด้วยพอ
อิว แม่นมากฮะ
เย้
เกือบอีกนิดเดียวก็ไม่ตายแล้วเมื่อกี้ เอาเรื่องนะสมผิด
อืม
พยายามพลิกโชว์เหรอ
อือฮึ
ไม่รู้
โอ้ป้องกัน
อืม
เตอร์
ไม่เออ
อืม
ใส่ cancel มาแก้
โอ้โห
โอ้สวยโหแล้ว
อืมโอ้โห ตายนะเนี่ย
ขวานไม้แผงฤทธิ์แล้ว
เอาเรื่อง
ตาย
แม้แมวม่วงจะไปแล้วแต่ว่าสูตรข้างในของเบบี้มันยังม่วงอยู่ฮะ
เอาเรื่องฮะโอ้ยอาจจะกลับมาเนี่ย
รับในม่วงไป
อืม
ความยากอยู่ที่ โบลี่ของโมโฮชิไมกะเนี่ยครับ อย่า super dash นะ super dash ไปคือเสีย turn ทันทีโอ้แล้วได้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
สลับ
โอ้
ไม่น่าจะมีใครรู้นะว่ามันจะออกมาฝั่งนี้ได้นะ
ถ้าพลาดนี่โดนทีนึงมีสิทธิ์ตายนะฮะ
นี่ เอาเรื่องฮะ
โอ้
โอ้ได้ด้วย
โอ
โอ้แล้วต่อโอ้ได้เฉย
้ชิตตาย
comeback อีเวลโอ้โห
โอ้
โอ้
ผ่านไหมฮะ
เอา
โอ้
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
โอ
เฮ้ย
โอ้้
อ่าฮะ
โอ้ ไงต่อฮะ
เรียก assist เบบี้มาแล้วดังได้โอ้
โอ้
ย คือโมโฮลุกขึ้นมากด counter river 1แล้วเอา assist เข้า active counter แล้วตัวเอง 2H สวนได้ฮะโอ้นี่สูสีแล้วแต่ว่าโมโฮมีเกรดเยอะกว่าโบลี่มีเกรดเยอะไม่ใช่เรื่องที่ดีฮะ
ใช่ฮะ
มองหน้ากัน
อืม
เฮ้ย
ดาวจาก cancel แกโอ้
โอ้
ยแล้วโดนอย่างนี้ฮะ
โอ้ที่แพ้เป็นคอมเมอร์ต่อ
ระวังโดน reset ฮะหลังจาก
โอเกตหรือ damage ครับเอา damage
reset หรือเปล่าระวัง
โอ้โหเอา damage ฮะเอา damage ฮะนี่มันเกือบ TOD เลยเนี่ย
reset นี่ไงนี่ไง
โอ
เย็ด
้
โอ้ยโดนแล้ว
เป้
อืม
โอ้
โอ้ย 2H เอาได้
โอ้
combo โอ้โห
ไอ้
sparking ที่พยายามจะเอามา save โกคู Ultra Instinct ฮะโมโหตัดสินใจครั้งนี้ไม่รู้พลาดหรือเปล่าแวร์นี่ทัน
อ๋อ
ทันมาแล้วเหมือนกัน บนป้องกันได้ดีฮะโมโหชิไมกะระวังโดน grab โดน grab ไหมโอ้เสีย turn ไปโอ้แล้วพยายาม
อืม
สวยจริงๆแล้วฆ่าได้
เอากลับเนี่ย ตายเลยฮะ
โบลี่ไม่ต้องการ combo ฮะโบลี่ต้องการแบบ อะไรแบบเนี้ยแรงชิบหายเลย
ใช่มันต้องการแค่ไม่กี่วิ
ขวานไม้ต้องการแค่ฮิตเดียวโหแล้วเป็นขวานไม้ได้ผ่านเขารอบไปแน่นอนเพราะว่าหลับตากดก็กด
โอ้
combo ได้
โห
โดน grab ฮะ
โอ้
DP
ผมชอบจังหวะนี้มาก
ผมว่าตอนนี้กี่ลูกแล้ว
ผมนึกถึงโอบีโอบูเลย
ยังไม่เห็นนะฮะมันยังไม่ขึ้นมานะฮะ
7 เกตแล้วแหละผมว่าไอ้7ลูกแล้วแหละ DP กันทั้งเกมบ่อยมาก
<laughs>
เอาได้แล้วฮะ
อ้าวอ้าวตายนะเนี่ยอย่างเงี้ยตายนะเนี่ย
โอ้แล้วโบลี่เลือดคืนไป 8,000 อย่างนี้
ไม่
น่าอยู่ฮะ
โอ้ใจสามเลยนะฮะ
ไม่ต้องแมนิจก็ได้นะ
นี่โชว์
จัดไปนั่นแหละนั่น
คุณพีทถามว่า
อ่ะ
top 8มาพรุ่งนี้หรือเปล่ายังนะฮะพรุ่งนี้เป็นสาย winner ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีสาย loser อีกนะฮะเป็นวันพฤหัสศุกร์นะ top 8มาวันอาทิตย์ฮะ
อาทิตย์
ใช่
อาทิตย์ไม่ได้หยุดนะฮะ
ไม่ฮะ
นี่มันอาจจะ comeback ได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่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 
ใช่ฮะรถถังต้องชนให้โดนนะ
อ๋องยอมแพ้เดี๋ยวนี้
อนุมัติด้วยนะครับ
ไม่ฮะ
อ๋องยอมแพ้เดี๋ยวนี้อ๋อง
อาร์ตอ๋อง
แพ้
โอ้ไม่นะแล้ว
ด้วยทำไม
โอ้ เคโอแล้วจ่ายหมดแน่นอนแต่ไม่โดนหรอกโอ้
ลุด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 
โอ้มัน
เอาไม่โดนเอาเลย
ไม่ตายฮะ
reset ฮะ
เดี๋ยวไม่พอ
ต้อง reset ไม่ได้แล้ว รถถังชนนะชน
อ๋องกลัวนะจังหวะนี้อ๋องกลัวอยู่
แกนเหลือสาม
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอา Happy Birthday
เดมา
โอ้ได้ด้วย
ตาย อ๋อ เปิดเปิดเปิดเลย
เจอ
เปิดสปาร์คมาแล้ว
การนะ
สวมวิญญาณโมโฮชิไคกะแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้ยไป ฮูฮา
โอ้ชิไหมล่ะ
ฮูฮา บอกแล้วว่าไม่ฟังเลยวะ